สวัสดีเพื่อนๆ เราอยู่คุณทองชอยนะครับ แต้มพันแปดชู มาคุณทองชอย ไปครับผม มายงขวาแน่เลยเว้ย จอหน้าคุณ คุณเขาหนีไปทางด้านนู้นนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกือบจิ้มผิด เฮ้ย กินเลยว่ะ กินเปิดทางเรือ คนขึ้น เปลี่ยนเป็นไม้ยงขวาแล้วเว้ย ไม่ได้แหละ เฮ้ย แม่งทิ่มเลยว่ะ ดันขึ้นไป ไปแล้ว คุณโลกนี้ในที่ปลอดภัย หนีเข้าไป ดันขึ้นไปครับ เฮ้ย โถ อืม จะใช้วิชาเม็ดไหลซะหน่อยไม่ทันเลย คือเขามาก่อนอะท่านผู้ชม ปะทิ่มไปก่อนแล้วกัน ทิ่มมาครับ กินเปล่า ผมว่าเขาเอาม้าโดดลงบ่อแน่เลยวะ สองช้อย เอาม้าโดดลงมาแน่เลย ถ้าเขาโดดลงมาผมกินเลยนะครับ หนึ่งโคนแรกสองเบี้ย ก็ได้อยู่มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เอาดิ โดดเปล่า เอาไงครับ จะกินหรือว่าจะหนี ม้า หนีนะครับ สรุปคือเขาหนี ถ้างั้นผมกินแล้วกัน เพื่อที่เราจะได้เอา เอาไอ้ตัวพวกหมากเนี่ยขึ้นได้นะครับ ไป เต็มตัว เอาโคนขึ้นเลยครับ ไปครับ เม็ดไป เชื่อมหน่อย เฮ้ย แม่งมาอีกตัวว่ะ ไป ป้องกันไว้ก่อน ดันขึ้นไป จอตัวนี้ เฮ้ย แม่งมามาอีกตัวว่ะ กิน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 กันอุตลุดเลยเนี่ย ไป มาแล้วก็ม้วนบ้าง เฮ้ย เขาถอยเรือแล้วเว้ย มาเราขึ้นเลย ผมทิมแรกไปเลยดีไหมท่านผู้ชม ไปแลกไปเลยดีกว่า เขาต้องกินแน่ๆเลย เออ ถ้าผมเอามากินเขาทิมเบียร์ใส่แน่นอน โอเค เพราะนั้นผมตัดกำลังมาเขาก่อน กินครับผม ไปเม็ดทำงานหน่อย อะไรพี่ พี่ไม่ให้ ผมจะดันแล้ว เรือถอยไป เรือถอยไป เรือถอยไปเลย ทิ่มเลยครับ ทิ่มเลย กินครับผม เดี๋ยวผมเอาเรือไปวางนะครับ ตุ่มตามแน่นอน โอเค ไป เอาเรือไปวางก่อน เฮ้ย เรือต้องหนี เออ เรือต้องหนีแล้ว ใช่ เรือต้องหนีแล้วนะครับ ไปครับ หงายครับผม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะกินเรือเขาได้ไหม เดี๋ยวผมจะเปิดลูกกินเรือเขานะครับท่านผู้ชม แผนชั่วอีกแล้วเรา เห็นไหม เฮ้ย ยังไงก็ต้องโดนลูก บอกเลย มันโดนกินอยู่แล้ว ลูกขโมย กินดีครับ น่าเอามากินเว้ย อ๋อ เขาจะเผื่อแบบใจนี่ได้ใช่ไหม ไป กินตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปขยายเผ่าพันธุ์กันข้างบน หงายไปเลย ลูกเข้าไป ลูกเข้าไป ให้คุณเขาหนีไปกระเด็นไปไกลๆ ต่อเรือไปเลย ต่อเรือไปเลย กินครับ อ่า จอครับ จอครับ เราเป็นพวกชอบจออยู่แล้ว ให้คุณเขาตกใจเล่น เฮ้ย เอาว่ะ เสย ดันคุณเสยใส่หน้าคุณหน่อย อืม แต้มนี้ดีไหมแต้มนี้ดีกว่า ดันขึ้นไปไล่มานะครับ พอม้าหนีปุ๊บคราวนี้แหละเบี้ยฟรีเป็นไง ชัวร์ไรอีกแล้วเรา ม้าหนีปุ๊บเบี้ยฟรีโอเค ไปครับไปหลายๆตัวหน่อย ร่วมด้วยช่วยกัน อ่ามามาเว้ย มามาทำไมอีก ลุกไปก่อนหนึ่งดอก เรามีคนเชื่อมแล้วนะท่านผู้ชม โอเค ไปด้านบนดีกว่า เปิดเหมือนจะกินโคนนะครับประมาณนี้ เอ้าอ๋อมันมีม้าอยู่เลยกินไม่ได้ ถ้างั้นผมกินม้าแล้วกัน โคนจะได้หาย กินครับผม แย่แล้ว ฟรีกระจายเลยว่ะ เหมือนกับ ตอดตอดไล่ตอดตอด ตอดตอดไล่ตอดตอด มาครับมาครับ แต่ท้ายที่สุดมาก็จะไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย ไหนเขาทำอะไรได้อ๋อเขาลุกตัวนี้เราได้นะครับ งั้นเราถอยลงมาเรียบๆอย่างนี้เลยดีกว่า โอเคเขาไปกินเบี้ยตัวนั้นเราได้ไปเลยอยากกินกินไปเราลุกตัวนี้ก่อน โอเคไปครับ อีกฉึกเดียวตายแล้วอีกแค่ฉึกเดียวเท่านั้น อีกแค่ฉึกเดียวเท่านั้น ถอยโคนมาลุกตายแล้ว อืม ไงคุณทองช้อยลูกตานี่ตูม ตุงซ่าโอ้โหชื่ออย่างเท่มาคุณตุงซ่า ไปครับผม เฮ้ยหืม มามาอย่างไวมาเทียมเหรอมาเทียมใช่ไหมมามาเทียมมาเทียม มาเทียมต้องเดือซ้อนครับมาเทียมต้องเดือซ้อน ไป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  ไปครับเตรียมครับเตรียมครับมาเทียมต้องเรือซ้อนครับต้องเรือซ้อน เดี๋ยวเอาเรือคู่ก่อนดีกว่าจอหน้าขุนเขาหน่อย มามามา เฮ้ยจะทำอะไรพี่พี่จะทำอะไรผม ล่อให้เขาทิ่มเบี้ยลงมาดีกว่าท่านผู้ชม แป๊บนึงเดี๋ยวเอา ทิ่มดีครับ ล่อให้เขาทิ่มเบี้ยใส่ผมนะ นั่นนะโอเคดีมากแต้มนั้นถูกต้อง ผมจะเล่นเปรี้ยวไปเลยดีไหม อือฮึ ไป ครับ โดดเลยโดดเลย เอาแล้วเม็ดพี่ไม่หนีเหรอ หรือว่าจะปล่อยตาย หรือว่าจะกินแล้วเพื่อที่จะหงาย นั่นแน่ ผมว่าแล้วเขาต้องกินแน่ๆ เออ กินตัวนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเออ กินตัวนี้ก่อน ดีไหมแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ช่องว่างผมโดนเจาะแหละ ไป นั่นแน่ ลายเว้ย ไอ้นี่มันร้าย ไอ้นี่มันร้าย เอาไงจะไงไหม ถ้าไงผมต้องเอาขุนกินนะท่านผู้ชม ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมาเขาโดนมาอีกตัวตุ้มโคนฟรีเลยสวย ม้ามาไม่ทันนะครับ โอ้ย ทีเราโต้กลับบ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะจ้วงเขาให้แบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลไปครับอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรือเขาจะต้องมาจับเบี้ยผมแน่เลย ไปทิมไปเลยดีกว่าเฮ้ยทิมตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมใจดีจังเดินมาให้กินคนฟรี กินดีครับ หรือว่าจะเอาเรือลงมา อ้าวคุณตุงซะ